สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะมาบอกเล่านะคะ กับเหตุการณ์นะคะที่ไปซื้อ ทีวีนะคะที่ร้าน ร้านอะไรนะเขาเรียกว่าร้านอะไรนะ ร้านขายพวก เครื่องเสียงอะไรประเภทนี้นะ ก็เลย ชวนลูกชวนลูกไปซื้อนะคะ มันเป็นวันอะไรนะวันนั้นอะ วันศุกร์หรือเปล่า ศุกร์ช่วงบ่ายนะช่วงบ่าย รับลูกแล้วก็เลยไปซื้อของนะคะขับรถไปก็ประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะสี่สิบห้านาทีก็ถึงนะฝนก็ตกด้วยแฉะด้วยนะคะวันนั้น ก็ ตอนกลางคืนนะคะตอนเย็นนะกลางคืนอีกวันหนึ่งอ่ะก่อนที่จะไปซื้อของอ่ะลูกชายก็บอกว่าแม่ ฉันอยากได้ของขวัญคริสต์มาส ฉันขอทีวีได้ไหม แม่ก็เลยถามว่า เออ เออ ราคาเท่าไหร่เขาก็เลยดูใน Google เขาบอกว่าแม่ตอนนี้ร้านเนี้ยเขาอะ ลดราคานะ เอ่อลดราคาเหลือสามร้อยกว่าจากหกร้อยกว่าอะไรเงี้ย โอเคงั้นก็เราไปดูกันพรุ่งนี้ อ้าวสรุปแล้ว พอเราไปดูเอ่อเราก็เตรียมเงินไปแค่หกร้อย หกร้อยห้าสิบเพราะเราก็โอเคไปเผื่อนิดนึง แต่ไปถึงปุ๊บมันไม่มีนะคะมันไม่มีมันนะคะคือแบบ ราคาจาก เอ่อหก หกร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม มันเหลือหกร้อยยี่สิบ แล้วไปถึงนะคะไปถึงนี่คือแล้วก็ไปไล่ดูดูดูนะมันก็จะมีที่ถูกที่สุดก็คือหกร้อยเก้าสิบเก้าถูกที่สุดแล้วนะ เราก็นึกว่า เอ่อราคาที่ลูกดูน่ะ เอ่อมันราคาเอ่อเท่าไหร่นะ เอ่อสามร้อยกว่าคือคือคือเขาบอกว่ามันเป็น มันเอ่อมันเป็นราคาที่ลดลงมาแล้วอะไรเงี้ย เหลือสามร้อยกว่าเราก็เลยเตรียมเงินไปแค่หกร้อยห้าสิบค่ะเราไม่รู้นะอ่าไปถึงปุ๊บเขาบอกว่าเออมันไม่มีเราก็เลยถาม คนนั้นคนนี้ไปบอกว่าเออเนี่ยแล้วลูกก็เลยบอกว่าแม่ทำยังไงดีล่ะอันนี้มันเกินไปบอกว่าแม่เธอเอาตังค์มาเท่าไหร่เราก็เลยบอกว่า มีอยู่แค่หกร้อยห้าสิบเพราะเอามาไม่เยอะเอามาแค่นี้นะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราทำไงดีก็เลยไปหาถามไอ้คนที่ขายนะถามผู้ชายคนที่ขาย เขา เออก็ก็เลยถามว่า อ่า เธอจะเอาเอ่อ จะจะซื้อเหรออย่างนู้นอย่างนี้เราบอกว่าฉันมีเงินแค่หกร้อยห้าสิบมันไม่พอ เออฉันนึกว่ามันลดราคาประมาณเหลือสามร้อยกว่าอะไรเงี้ยนะแต่ทีวีจอใหญ่อยู่นะใหญ่มาก ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่างั้นเธอผ่อนไหมล่ะ ผ่อนลูกชายบอกเออผ่อนก็ได้อะไรเงี้ย เออผ่อนพอผ่อน เขาก็บอกว่าสิบเดือนเดือนละเท่านั้นเท่านี้เราก็เลยโอเค ก็เลยโอเคตอบตกลงแล้วคราวนี้ เราก็เลยบอกว่าเราไม่มีบัตรเราลืมนะคะลืมบัตร บัตรธนาคารนะเพราะว่า บัตรธนาคารที่เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ ปกติอะเราใช้บัตรธนาคารอะคือจะเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยนะคะ กระเป๋าตังบ่อยแล้วก็กระเป๋าโน่นนี่บ่อยบางครั้งก็เอากระเป๋าหลานไปบางครั้งก็เอากระเป๋า เอ่อที่ไอ้นั่นไปอะไรเงี้ยแต่มันก็เลย ผิดคาดนะคะวันนั้นผิดคาดอ่าก็เลยคุยกันบอกว่าโอเคงั้นก็ไม่เป็นไร เอ่อ แล้วคราวนี้ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็เลยโทรไปตรงที่เคาน์เตอร์ที่ผู้หญิงเขาขายใช่ไหมมีผู้หญิงที่มันเป็นที่ตรงที่จ่ายเงินอ่ะ เขาก็บอกว่าถ้าไม่มีบัตรก็ทำไม่ได้นะไอ้เราก็เลยอุตส่าห์ทำเป็นแบบว่า เอ่อที่ว่าสามีเอ่อสามีส่งส่งอะไรนะ ส่งเบอร์ธนาคารของเราไปให้สามีแล้วก็ให้สามีโอนตังให้อะไรเงี้ย คือมันจะเป็น banking ออนไลน์ใช่ไหม เราก็ลืมเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นไปอีกนะคะแต่เขาบอกว่าไม่ได้ต้องเธอต้องใช้บัตร เออโอเคไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรงั้นถ้าไม่ใช้บัตรเออเราก็ไม่เป็นไรเอาสักพักหนึ่ง เขาก็เลยถามถามไปถามมา ก็เลยบอกไอ้ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าฉันมีเงินอยู่แค่ เอ่อหกร้อยห้าสิบยูโรเนี่ย ฉันน่ะถ้าปกติอ่ะฉันสามารถซื้อได้นะฉันไม่ต้องผ่อนก็ได้แต่ฉันเอาเงินมาไม่ถึงไม่ครบ เพราะว่าฉันไม่รู้ฉันนึกว่าราคาสามร้อยกว่า ฉันฉันไม่รู้ว่ามันราคาสามร้อยกว่าใช่ไหม เออฉันก็เลยเอาเงินมาแค่นี้ฉันมาเผื่อแค่ประมาณสองร้อยเอออะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า โอเคเดี๋ยวฉันดูให้ใหม่ไอ้จากที่ราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าตอนแรกคือแบบไม่ได้นะอย่างโน้นนี่ไม่ได้นะฉัน เออไม่สามารถผ่อนได้นะคือแบบเออไม่มีบัตรไม่สามารถผ่อนได้อะไรเงี้ยแต่พอเราบอกว่าฉันมีเงินติดตัวอยู่แค่นี้หกร้อยห้าสิบก็ฉันก็ไม่สามารถถ้าถ้าไม่มีบัตรฉันก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะ เขาก็เลยบอกว่า เธอมีเงินอยู่เท่าไหร่นะ ก็เลยบอกมีหกร้อยยี่สิบแล้วก็เลยก็เข้าไปที่คอมนะอยู่ๆก็ อ้าวโอเคถ้าเธออยากได้ใช่ไหม เอ่อ อันเนี้ยทีวีเครื่องเนี้ย ลด เหลือหกร้อยยี่สิบ เธอจะเอาไหมโหลูกชายดีใจใหญ่เลยอะหกร้อยยี่สิบแล้วก็โอเคเหลือสามสิบใช่ไหมเออก็ได้ หกร้อยยี่สิบโอเคได้ก็เออโอเคเอาเอาก็เธอก็จะต้องจ่ายประกันเดือนละสองยูโรห้าสิบอะไรประมาณนั้นก็โอเคก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้นะเราก็เลยมันมีเบอร์ ธนาคารที่ banking ที่เคยส่งให้สามีแล้วก็เลยเอาเบอร์ธนาคารนะให้เขาไปแล้วก็เขาก็จะได้หักไปทุกเราก็เลยบอกเขาว่า ให้อ่าโอเคงั้นก็ ให้เขาทำไปนะคะเขาทำไปตอนแรกบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้คือยืนยันไม่ได้เลยพอเราบอกว่าเรามีเงินสดอยู่แค่นี้นะหกร้อยห้าสิบคือ ฉันนึกว่ามันราคาสามร้อยกว่าเราก็เตรียมเงินไว้แค่นั้นใช่ไหมอ่าปกติ เขาก็เลยบอกว่า โอเคงั้นเธอทำได้มันก็เลยสัตว์เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะต่อจากนั้นก็โอเคทำเสร็จเรียบร้อยกลับบ้าน จัดแจงเรียบร้อยกลับบ้านนะคะคนกลับบ้านกันสองคนแม่ลูกคือเขาก็เข็นรถมาใส่เข็นอะไรนะเข็นมาใส่ในรถนะเข็นเข็นทีวีมาใส่ในรถ ตอนแรกก็บอกว่าโอ้ไม่ได้อย่างโง้นี้นะประสบการณ์นะคะคนที่มาอยู่เยอรมันน่ะอยู่ต่างแดนน่ะ คือเอ่อ คุณต้องมีเงินนะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหนเหมือนประเทศไทยเหมือนกันนะคะถ้าคุณคุณต้องมีเงินถ้าคุณไม่มีเงินก็ เขาก็จะดูถูกคุณนะคะว่าคุณไม่มีเงิน ไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะจะบอกให้ เอ่อยิ่งยิ่งคุณเป็นคนต่างชาตินะคุณต่างชาติแล้วก็ไป เอ่อกู้หนี้ยืมสินหรือว่าไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อไป ไปผ่อนของอะไรเงี้ยยากนะคะยาก ต้องเหมือนมีเครดิตอะไรประมาณนั้นจะดีนะอ่านะคะโอเคนะคลิปนี้ก็ มีอยู่แค่นี้นะ ก็ได้ทีวีมาเครื่องหนึ่งนะคะหกร้อยยี่สิบยูโรนะคะ ลูกก็เป็นของขวัญคริสต์มาสให้ลูกนะไม่มีอะไรให้ก็ได้แค่นั้นเครื่องหนึ่งก็ถือว่าแพงแล้วเนาะสำหรับ แต่ว่าที่ดูแล้วคือเครื่องนี้ที่ที่แต่ว่าจอใหญ่นะ ก็ถูกสุดแล้วนะแต่มันจะมีเครื่องเล็กๆอยู่ก็ถูกกว่านั้นก็มีแต่ว่าอันนี้คือมันจอใหญ่นะ โอเคนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะสวัสดีค่ะ